วันนี้อัญเชิญเทพเทวดาทุกพระองค์ ทุกช่องจักรราศี ทุกชั้นฟ้านับแต่อรูปประพรหมลงมาจนถึงชั้นชะตามาพจรสวรรค์ แล้วก็พระภูมิเจ้าที่วิทยาธรทั้งหลาย ได้มาชุมนุมสโมสรณที่นี้แล้วบัดนี้ท่านทั้งหลายน้อมใจฟังอ่านอาศิรวาทประกาศเทวดา ที่ประพันธ์โดยคุณหญิงวิมลสิริไพบูลย์เพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับ อาศิรวาทประกาศเทวดา เนื่องในพิธีตัดหวายฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมาณวัดป่าเขาน้อย ชนะสงคราม บ้านภูแก้วอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย ในวันจันทร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2556 ยามล่วงวานเพ็ญในเดือนมาฆมาส นมัติกถาแห่งองค์สมเด็จพระ มงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โอมนะโมรัตนตรัยันสรณังคัจฉามิ โอมนะโมนอบน้อมพระพุทธองค์ โอมอรหันตเจ้าทรงเลิศแล้ว โอมอุตตมธรรมดำรงยืนมั่น โอมมหาสงฆ์แพรวเขตเนื้อนาบุญ ณการอันจำเริญจรัสเขตดิถีเพ็ญปุณณมี เดือนมฆะอันเหล่าผู้ที่เป็นพุทธศาสนิกชน ล้วนเปรมกมล เกิดกุศล ในดวงจิต รำลึกถึงวันที่พระทศพล ผู้ทรงพิชิตบาล ทรงแสดงพระโอวาทปฏิโมกข์ ในปีแรกหลังทรงตรัสรู้แล้ว9 เดือนณพระวิหารเวฬุวัน นับเป็นครั้งเดียวที่พระอรหันตเจ้าล้วนทรงอภิญญาหกจำนวน 1,250 รูป มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย โอวาทปฏิโมกข์หัวใจพระพุทธศาสนาอุบัติ เป็นข้อปฏิบัติให้คณะสงฆ์สวดทุกกึ่งเดือนต่อมา เราข้าพระพุทธเจ้าจึงเตือนตนให้รำลึกนอบน้อมนมัสการ และขอพระราชทานวโรกาส อัญเชิญพระสุรีจอมไกรลาศ ทรงเสวตอุสภอาจจากปรมาตมัน พรังพร้อมมหานารายณ์เจ้า ประทับยังเกษียรสมุทรทรงครุฑาเป็นพหนาถ เสด็จโดยอากาศวิถี หนึ่งพรหมยานผู้รังสฤษโลกแล้ว สมบูรณ์ดี คันไลหงส์ และเหล่าเทพยเจ้าผู้ทรง มเหสวรศักดิ์สิงสถิตในภูมิสถาน พฤกษาอากาศ และทิพยวิมาน มาศสวรรค์กามพจร พระสัตติเทวีมหาฤาษีเทพนิกร ยักขะคนทัน ท้าวสุวรรณาคา ทั้งพระเสือเมือง พระทรงเมือง พระหลักเมือง ตลอดพระการชัยศรี พระสยามเทวาธิราชผู้มีอำนาจบริรักษ์บำรุงพระนคร บุรพกษัตราธิราชผู้ครอบครองสยามอาณาเขต พระทรงเดชปกปักรักษา นับจากพ่อขุนรามคำแหงมหาราชแห่งสุโขทัย เนื่องลงมาจนอยุธยากระทั่งกรุงเทพมหานคร เชิญเสด็จจรมาเงี่ยโสตคอยสดับเหล่าข้าพระพุทธเจ้า ที่พร้อมพรักประชุมสโมสร ด้วยจิตตั้งมั่นในบวรพุทธศาสนา กุศลจิตแรงกล้ารังสฤษพระวิหาร ไว้เป็นที่สงฆ์มาเจริญธรรมทาน นำคำสอนสู่เวไนยสัตว์ต่อไป และได้หล่อพระรัตนชัยสงครามไว้แทนองค์พระทศพล ตลอดจนสร้างพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุครบตามมุ่งมาดเจตจำนง ด้วยศรัทธาวิริยะตามปฏิฐานไว้มั่นคงตลอดระยะเวลา 15 ปี ผู้ผ่านเข้าวิหารจะได้อัญชลีจอมศาสดา แม้การล่วงหน้าจะเริดร้างโรยดาด้วยเป็นอนิจจัง หากเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุจะดำรงเป็นธงชัย จนกว่าสิ้นพุทธกาลจึงอันตรธานสูญไปตามพุทธวจนะ ณ ที่นี้จะเป็นพุทธอาณาเขต ที่พึ่งแห่งทวยเทพมวลมนุษย์ที่สุดถึงบาดาล ด้วยอานุภาพแห่งพระชินสีห์ มวลมารจะมิหาญกลายกล้ำ ผู้สักการะจะสิ้นเสียด้วยอกุศลธรรม ทุกข์โพยภัย อุปัทวะอันตรายนานา อันหนึ่ง เทพยเทวาทั้งหลาย ทั้งท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระวยทัตอัน